ชี้ ชี้สวัสดีนะ สวัสดีครับ มาเที่ยวทะเลครับ ถ้าจะง่วงครับ <laughs> ไปดูปลากันดูปลา
สวัสดีค่ะ พาพอลเก็บเควสรอบนี้นะคะ ได้มีโอกาสพาน้องพอลมาเที่ยวที่เกาะกูดค่ะ และในครั้งนี้ป๊าป๊าปอเนี่ยลงทุนเก็บตังค์มาพักที่ Wendy The Pool Resort เลยค่ะ เพราะว่าเป็น The Best ในเรื่องของการบริการและอาหารไม่อั้นเลยค่ะ โรงแรมนี้นะคะ ทุกห้องเนี่ยจะเป็น type แบบ Pool Access ค่ะ มาถึงก็สามารถโดดลงน้ำได้ทันทีเลยนะคะ ที่โรงแรมตอนนั้นก็จะมีจัดแพ็กเกจให้นะคะ ก็จะมีไปดำน้ำพาไปชมหิ่งห้อย แล้วก็มีพายเรือคายักด้วยนะคะ รวมถึงตอนนั้นแพ็กเกจเนี่ยที่เด็ดสุดก็คือเป็นเรื่องของอาหารค่ะ มีให้เช้ากลางวันเย็นและแถมมีอาหารมื้อบ่ายให้ด้วยค่ะ เรียกได้ว่างานนี้จุกกันตัวแตกเลยค่ะ โอ้ยอ่างน้ำใหญ่มาก อ่างน้ำใหญ่มาก
แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ไปไหน
น้ำอุ่นกำลังดีเลย
ใช่ที่แบบจุ่มก่อนแล้วกระโดดเลย ไอ้ยิ้มยิ้มยิ้ม ก็บอกแล้วว่าชอบน้ำ ใช่ไหม
ลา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  ไหวแล้ว <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ โอ้มือแล้วเรามากินกันเลยนะ ใช่
ทำครับ ทำได้ตอนนี้ ว้ายเปียก ไม่อมนะไม่อมน้ำนะ อ๋อเหรอ พอพอ จิ้งหรีด เอา
น้ำเย็นนะดิ
Let's go.
ดีจังเลยอ่ะ หากินยากนะ
จริงๆในคืนแรกนะคะ เราพักที่ห้องเบอร์ 7 นะคะ แต่ว่าเนื่องจากมันมีปัญหาที่ต้องให้ทางโรงแรมช่วยแก้ไข แต่ว่ายังไม่สามารถแก้ได้ภายในวันนั้น ทางโรงแรมเขาก็เลยเสนอให้เราไปพักที่ห้องพูลวิลล่าแทนนะคะ ซึ่งมันเกินความคาดหมายของเรามากจริงๆก็ต้องขอบคุณทางโรงแรมจริงๆนะคะ ยังไงก็ไปใช้บริการซ้ำแน่นอนค่ะ
ทอดเมื่อวานนี้คือหมดแล้วใช่ไหมครับ ครับ ชอบไหมครับ เอาไหม สนุกไหมครับ มาอีกไหมครับ One two three two เอาอีกเหรอ two three jump jump two ไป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 
ว้าว
จะมา สวยอยู่นะ
อาหารกันอร่อยเอ๊ะไม่ต้องล้างมือพอนะคะว่า ขึ้นมาเขาขึ้นมา
ตูม
ครบ 2 คืนแล้วนะคะ ทางเราก็เลยย้ายไปพักต่อที่ Hideout ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าที่นี่เป็นรีสอร์ทลับ ซึ่งทำให้รีสอร์ทนี้เป็นอะไรที่น่าค้นหาค่ะ เลยอยากจะพาน้องพอไปสัมผัสดูสักครั้งหนึ่ง
ไหมครับ อร่อยไหมครับ ไหนรสชาติยังไงครับ
ต้องหมุน
ต้องหมุนเนาะ
แม่โฟต้องหมุน
อร่อยไหมครับลูก
โฟต้องหมุน
ต้องหมุน
หมุนเสร็จแล้ว
หมุนเสร็จแล้ว กระเด้ง
ไหนโชว์ย่าหน่อยโชว์ย่า
กระเด้งกระเด้ง
กระเด้งกระเด้ง
มีรอยตัวนี่หว่า
เออเก่งอ่ะเออเก่งอ่ะ กระเด้งกระเด้งกระเด้งดิ
ดาดีชา
เออ
มา ชักดูดู มาชักดู นี่มาเธอเอาดาที่สองเอ เบบี้
แหวะเออก็แค่แหวกออกมาลูกเนาะ ป๊าป๊าหายไปไหนพ่อ
ไม่ไง
ไหนอ่ะ
อันนี้
เอ้ยกล้าแล้วเว้ย ฮะ โหซ่าซ่าซ่า
ไหน ไหน
ติมแล้วไปแล้วเดินไปด้วยลูก
กี่ตัวครับ
1 2 3 4 5
โอเค นี่ไง ปลาเต็มเลยนะ
เดี๋ยวเขาต้องปีนต้นไม้ต่อ เขาจับ
เขาลงมาแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่ครับ โอ้นี่ มาถึงนี่เลยเหรอ
นี่เขาเริ่มเลย อันนี้ใหญ่อุ้ยปะการัง
มันใหญ่นะ ต้องระวังใหญ่นะ มันลื่นนะ เขาจับ
จับ
ตัวเย็นดีนะ
เราจับได้ไหม
จับได้อยู่
นี่เขาอยู่ข้างหลังพอ นี่พอเต็มเลยเนี่ย เห็นปะ
ทริปนี้ป๊าป๊าจัดให้ล้วนๆเลยค่ะ ซึ่งรอบนี้ยอมรับว่าน้องพอลเนี่ยกล้าเล่นน้ำกล้ายกขากล้าตีขาอะไรมากขึ้นและโดยรวมนี่สนุกมากและก็มีความสุขสุดๆ รวมถึงอาหารอร่อยน้ำหนักเพิ่มก็ต้องไปแก้กรรมกันต่อไปนะคะยังไงก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ